สวัสดีครับทุกคน Q LIKE ครับผม วันนี้ผมอยู่ที่แยกบางนานะครับ พาทุกท่านมาพบกับโครงการก่อสร้างศูนย์การค้าที่เรียกได้ว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เรียกได้ว่าใหญ่ระดับโลกนะครับ นั่นก็คือศูนย์การค้าแบงค็อกมอลล์ ซึ่งตอนนี้ก็มีความคืบหน้ามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ครับผมเองก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศไม่ว่าจะเป็นมุมมองจากฝั่งของถนนสุขุมวิท มุมมองจากฝั่งของถนนเทพรัตน์หรือว่าถนนบางนาตราดเดิมให้ทุกท่านได้ชมกัน ส่วนตอนนี้จะมีความคืบหน้าไปถึงขนาดไหน มาชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่บนถนนสุขุมวิท จุดที่ผมอยู่จุดนี้จะเป็นในส่วนของสถานี บี ที เอส อุดมสุข จากจุดนี้นะครับ ด้านซ้ายมือจะเป็นในส่วนของถนนอุดมสุข ถ้าตรงเข้าไปก็จะไปที่ถนนศรีนครินทร์ หรือจะไปออกที่บริเวณบางนาตราดซอยหนึ่งด้านข้างกับตัวโครงการแบงค็อกมอลล์ก็ได้ครับ ด้านนี้จะเป็นในส่วนของสกายวอล์กนะครับ ที่จะตรงไปที่บริเวณของแยกบางนา เดี๋ยวเราไปเดินชมกันเลยครับ นี่ก็คือภาพตำแหน่งที่ตั้งของตัวโครงการครับ จะอยู่ติดกับในส่วนของถนนสุขุมวิท ถนนบางนาตราดหรือถนนเทพรัตน์ แล้วก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับศูนย์นิทรรศการการประชุมไบเทคบางนาเลยครับ จากจุดนี้ถึงแม้ว่ายังเดินไม่ถึงในส่วนของตัวโครงการ แต่ด้านหน้าที่เราเห็นว่ามีเครนอยู่เยอะๆ จุดนี้นะครับจะเป็นในส่วนของโครงการ แบงค็อกมอลล์ โครงการที่เราจะมาชมกันในวันนี้ครับ สำหรับโครงการ แบงค็อกมอลล์ แห่งนี้ก็เป็นโครงการพัฒนาพื้นที่เชิงพาณิชยกรรมแบบผสม ตั้งอยู่บนถนนเทพรัตน์หรือว่าถนนบางนาตราดเดิม ช่วงกิโลเมตรที่ศูนย์ถึงหนึ่ง อยู่ตรงข้ามกับศูนย์นิทรรศการการประชุมไบเทคบางนา บริหารงานโดย เดอะมอลล์ กรุ๊ป โดยโครงการนี้นะครับได้เริ่มก่อสร้างตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นู่นเลยครับ และคาดว่าจะเปิดให้บริการบางส่วนภายในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเมื่อเปิดทำการจะเป็นศูนย์การค้าและสนามกีฬาในร่มที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ศูนย์การค้าจะมีขนาดใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมไปถึงเป็นหนึ่งในศูนย์การค้าที่มีขนาดใหญ่ระดับโลกอีกด้วยครับ ช่วงที่ผมยืนถ่ายคลิปอยู่ที่จุดนี้ก็จะเห็นว่ามีแบคโฮกำลังทำงานอยู่ จุดนี้จะเป็นในตัวของศูนย์การค้า แต่ช่วงที่มีคนงานมากที่สุดเลยนะครับ จะเป็นในส่วนของอาคารด้านหลัง จุดนี้จะเป็นในส่วนของอาคารจอดรถ ด้านบนจะเป็นในส่วนของ Bangkok อารีน่า Hall ซึ่งตัว Bangkok อารีน่า Hall ที่อยู่ทางด้านบนตอนนี้ก็เริ่มดูเป็นรูปเป็นร่างขึ้นอย่างมากนะครับ นี่ก็คือภาพของตัวโครงการเมื่อมีการก่อสร้างแล้วเสร็จ เรียกได้ว่าดูยิ่งใหญ่ติดกับแยกบางนาจุดนี้เลยครับ ขอบคุณภาพจากต้นทางด้วยนะครับ ด้านหน้าจุดนี้เป็นจุดที่อยู่ติดกับฝั่งของถนนสุขุมวิท จุดนี้ยังไม่ค่อยมีความคืบหน้านะครับ โดยในจุดนี้เองก็จะเป็นในส่วนของสำนักงานค้าปลีก ถัดไปช่วงกลางโครงการจะเป็นในส่วนของศูนย์การค้า และถัดไปก็จะเป็นในส่วนของอาคารจอดรถ เป็นในส่วนของ Bangkok Arena Hall ซึ่งก็เป็นส่วนที่มีความคืบหน้ามากที่สุดภายในตัวโครงการณเวลานี้เลยครับ จุดนี้เองก็คืออาคารด้านหน้าจุดนั้นแหละครับ จะอยู่ติดกับบางนาตราดซอยหนึ่ง ข้างๆกับโรงเรียนนานาชาติเบิร์กลีย์ครับ สำหรับตัวโครงการศูนย์การค้า แบงค็อกมอลล์ แห่งนี้ก็มีพื้นที่โครงการทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งร้อย ไร่ มูลค่าการลงทุนก็จะอยู่ราว ห้าหมื่น ล้านบาท ซึ่งเป็นการลงทุนครั้งใหญ่ที่สุดตั้งแต่ก่อตั้ง เดอะมอลล์ กรุ๊ป ภายในโครงการก็จะประกอบไปด้วย ศูนย์การค้า คอนโดมิเนียม อาคารที่อยู่อาศัยให้เช่าหรือเซอร์วิสอพาร์ตเมนต์ โดยมีพื้นที่รวมทั้งโครงการนะครับจะอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นสามพันแปดสิบสอง ตารางเมตรเลยครับ ตอนนี้ผมมาถึงบริเวณแยกบางนาแล้วครับ เรามาชมมุมมองจากฝั่งของถนนเทพรัตน์หรือว่าถนนบางนาตราดเดิมกันดูบ้างครับ ทางเท้าริมถนนเทพรัตน์ในจุดนี้ก็เหมือนครั้งก่อนแหละครับ ก็คือไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ ถ้าเป็นคนใช้วีลแชร์นี่ไม่สามารถใช้งานได้แน่นอนครับ บวกกับบางจุดก็ไม่ค่อยเรียบ บางจุดก็จะมีเสามาปักอยู่บนทางเท้าค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ส่วนซ้ายมือจุดนี้ ด้านหลังแนวรั้วก็จะเป็นในส่วนของโครงการ แบงค็อกมอลล์ ช่วงที่ผมมาถ่ายคลิปก็อาจจะโชคดีหน่อยนะครับ ไม่ได้มีฝนตกลงมา ถ้าฝนตกลงมาเหมือนครั้งก่อนในจุดนี้จะมีน้ำขังค่อนข้างที่จะเยอะเลยครับ ตอนนี้เดินมาใกล้จะถึงในส่วนของอาคารจอดรถแล้วครับ ด้านบนจุดนี้จะเป็นในส่วนของ Bangkok Arena Hall ตอนแรกดูจากฝั่งของถนนสุขุมวิทก็ดูเหมือนจะไม่ใหญ่สักเท่าไหร่นะ แต่พอเดินมาชมแบบใกล้ๆบริเวณฝั่งของถนนเทพรัตน์ในจุดนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรเลยครับ หลายๆท่านก็อาจจะสงสัยนะครับว่าโครงการที่มีขนาดใหญ่ถึง หนึ่งร้อย ไร่ขนาดนี้ ภายในตัวโครงการจะมีอะไรบ้าง ในส่วนของการจัดสรรพื้นที่นะครับ ห้างสรรพสินค้าและซูเปอร์มาร์เก็ตพื้นที่รวมจะอยู่ที่ แปดหมื่น ตารางเมตรโรงภาพยนตร์ในเครือเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ สิบห้า โรง ประกอบไปด้วยโรงภาพยนตร์มาตรฐาน สิบสี่ โรง และโรงภาพยนตร์ระบบ ไอแม็กซ์ หนึ่ง โรง แบงค็อกอารีน่า ฮอลล์แสดงคอนเสิร์ตและกิจกรรมบันเทิง ความจุ หนึ่งหมื่นหกพัน ที่นั่ง สวนสนุกพื้นที่จะอยู่ที่ สามหมื่น ตารางเมตร สวนน้ำพื้นที่จะอยู่ที่ สองหมื่น ตารางเมตร อาคารจอดรถนะครับ ก็คืออาคารด้านหน้าจุดนี้ พื้นที่จะอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น ตารางเมตร จุได้สูงสุดถึง แปดพัน คัน และยังมีในส่วนของอาคารชุดเพื่อการพักอาศัยและสำนักงานรวมไปถึงโรงแรมด้วยครับ เรียกได้ว่าเป็นโครงการขนาดใหญ่ที่มีพื้นที่ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยครับ แอดเองก็พยายามมองหาคนงานในจุดนี้ ก็พอมีให้เห็นบ้างนะครับ บริเวณด้านบนจุดนี้ครับ จุดนี้จะเป็นในส่วนของ Bangkok อารีน่า คลิปนี้ก็อาจจะเสียงแหบไปหน่อยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้แอดเองก็ใช้เสียงค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็ล้าพอสมควรเลยครับ ยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ ด้านนี้จะเป็นในส่วนของบางนาตราดซอยหนึ่ง ซึ่งก็จะสามารถไปทะลุในส่วนของถนนอุดมสุขก็ได้ครับ สำหรับท่านใดที่เห็นว่าที่ไหนมีความคืบหน้าหรืออยากให้ผมไปอัปเดตก็คอมเมนต์มาได้เลยครับที่ใต้คลิปวิดีโอ ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ แต่ว่าจะสลับสลับกันไปนะครับ ก็ติดตามกันไปนะครับสำหรับโครงการนี้ โครงการ แบงค็อกมอลล์ ศูนย์การค้าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ถ้าผมมีโอกาสมาที่ย่านนี้ก็จะมาอัปเดตอีกครั้งกันแล้วกันครับ ในโอกาสถัดไป สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวเดินทางกลับก่อนนะครับ สำหรับช่วงท้ายคลิปแบบนี้ก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องเราก็ไปกดคำว่าขอบคุณได้เลยครับ ที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ ผมเองก็จะนำรายได้ส่วนนี้ครับมาใช้จ่ายในการเดินทางมาใช้จ่ายในการพัฒนาช่อง ฝากด้วยนะครับคำว่าขอบคุณที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้ครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหนเป็นโครงการอะไรก็รอลุ้นกันได้เลยครับ ถ้าคลิปนี้นะครับมีอะไรผิดพลาดไปผมขออภัยด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ Q LIKE สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทย สวัสดีครับ